นี่คือฮาคิราชันที่รุนแรงที่สุดในเรื่องวันพีซเท่าที่เปิดเผยมาตอนนี้เลยครับ เป็นฮาคิราชันของ joyboy ที่ผนึกไว้ให้แอร์เมสป้องกันตัวครับ โดยแอร์เมสเนี่ยต้องการที่จะช่วยลูฟี่จาก ห้า ผู้เฒ่าที่กำลังไล่ล่ามาโดยแอร์เมสเนี่ยก็หยิบปมเชือกที่ joyboy นั้น ฝากเอาไว้ให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นฮาคิราชันอยู่ข้างในซึ่งแอร์เมสเนี่ยคลายปมเชือกออกมาครับและฮาคิราชันของ joyboy เนี่ยมันก็แผ่ขยายไปทั่วเกาะเอ็กเฮดแล้วก็บริเวณโดยรอบครับ ซึ่งไอ ความสามารถของฮาคิ joyboy ต้องบอกว่าโอ้โหมันอลังการจริงๆนะขนาดห้าผู้เฒ่าเนี่ยที่เขาเรียกว่าตึงๆของโลกใบนี้นะ ก็อย่างเขาเรียกว่าไอ้ผลปีศาจที่กำลังแบบแปลงร่างอยู่อ่ะก็กลับไปเป็นร่างมนุษย์ครับและพวกเขาก็โดนกลับไปส่งที่ดินแดนแมรี่จัวที่พวกเขานั้นมาและขนาดพลเรือโทของกองทัพเรือที่เขาเรียกว่าพอมีฝีมือแล้วก็ตึงๆอยู่บ้างเนี่ย ก็ไม่สามารถทนต่อฮาคิ joyboy ได้ครับมีแต่พลเอกคิซารุที่สามารถต้านทานฮาคิของ joyboy ได้และความรุนแรงของฮาคิ joyboy เนี่ยจากปากพวกโดริโบกี้เนี่ย มันรุนแรงมากกว่าเชงคูดอีกครับซึ่งต้องยอมรับครับว่าไอฮาคิ joyboy เนี่ยมัน มันเวอร์วัง โอ พี จริงๆเลยขนาดท่านอิมเนี่ยก็ยังกรี๊ดเลยขนาดอยู่ที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรี่จัว